สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มไทสีมา สาธิต อ่า การแต่ง อันนี้เนี่ย แต่งองุ่นนะครับเด้อแต่งดอกแต่งแต่งยอดองุ่นนะครับผม เดี๋ยวจะพามาเบิ่งในมื้อนี้เด้อ ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี หรือว่า ผู้ใดที่กำลังหาข้อมูลในการมาทำงานประเทศอิสราเอลนะครับ ต้อง ฮู้ไว้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่ออ่าเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ มาทำงานนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้ก็มีหน้าที่ในการ มื้อนี้มารับจ็อบพี่น้องมารับจ็อบ รับจ็อบอ่า รับจ็อบแต่งองุ่นนะครับมื้อนี้มื้อละ อ่า สองร้อยเชเกลนะครับผมแปดชั่วโมงครับผม เดี๋ยวจะพามาเบิ่งเด้อ นี่พี่น้องเด้อ <coughs> อันนี้เขาเอิ้นหนึ่งแขนนะครับเนี่ยหนึ่งแขน ที่ออกมาจากเนี่ยอืม เอาต้องแต่งให้เพิ่นนำ จับขึ้นนำ <coughs> นี่แต่งละลิแหนงแล้วนะลิแหนงแล้วเขาก็จัดขึ้น จัดขึ้นจังซี่ละ อาวุธก็จะมีกรรไกร นี่กรรไกร เบิ่งจะพามาเบิ่งลิแหนง ขึ้น ก็มีลวดมีสลิงอยู่พี่น้องเห็นบ่เป็นแนวเป็นแนวไป นะ นี่จังซี่มาพอเดียวแขนเดียวเด้อ นี่แขนเดียว จังซี่บ่เอานี่ตัดออก นี่ ตัดทิ้งนะครับ อันนี้มา นี่เขาเอิ้นแหนง นี่ นี่เห็นบ่นี่นี่ออก นี่ละงานซ้ำนี่ละมันนี่รีแหนง รีแหนง รีแหนงองุ่น องุ่นเนี่ยเป็นองุ่นพันธุ์กินกินหมากเด้อบ่แม่นพันธุ์เฮ็ดไว้นะครับ ยางรีแหนงอยู่ซ้ำนี่ละพี่น้องมื้อนี้งาน จัดขึ้นนี่เป็นระเบียบ ยาเฟ่ยาเฟ่ งามๆนะนี่เห็นบ่ รีแหนง รีแหนงนะครับ รีแหนงแล้วก็ตัด จัดระเบียบนี่แหนงมัน ที่ออกนี่คือรีแหนงองุ่นมื้อนี้ อ่ะพี่น้อง แต่ละฟาร์มก็สิบ่คือกันเด้อ เดี๋ยวแต่นายจ้างเพิ่นสั่งมา นี่ก็เป็นแนวทางในการผู้ที่อยากมาเฮ็ดงานอิสราเอล ประมาณนี้ละคลิปสั้น